สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจันจอด มาหาสับหน่อไม้ริมฝั่งห้วย น้ำก็ขึ้นหลายหลายได้มื้อเนี่ย
นี่นอมันนี่
มีอยู่บ่เออนั่นแหละขุดเอา
มีตั้งสองนอพุ่นแหม
นี่สองหนอก็ขุดเอาขุดเอาเลยปูนน่ะหลายหนอคือหยังอยู่ข้างล่างก็มี
นี่
ขุดเอาไปเฮ็ดไอ้พริกกะปิกิน
ซับจังไดล่ะวะ
น้ำพริกกะปิกินกับ หน่อไม้โอ้เนาะเมื่อวานบ่เห็นมื้อนี้ มื้อนี้เห็นว่ะเออ โอเคเลยค่ะ สับหน่อไม้ป่าริมฝั่งห้วยค่ะมื้อนี้ นี่ยายพาดาราหน้ากล้องตัวตลกของบ้าน ฟังแต่เสียงเล่าหัวเด้อพี่น้อง ปูนน่ะโอ้ ใหญ่อยู่ตัวนี่
อันนี้บ่ต้องเอามันดอกไปคนอื่นกิน
นั่นเด้ใหญ่ๆนั่นเด้
ไว้แบ่งให้เขากินนำแหน่ โอ้สิสับจั่งใดล่ะบัดทีนี้
สับได้บ่เออก็งัดเอาจั่งซั้นล่ะ เออ ให้เขาเอาข้างล่างก็ได้ข้างล่างเหลืออีกตั้งหลายหน่อพุ่นนี่บ่กำลังโป่งขึ้นมาเต็มเลย
อันนี้มันยอนนอนในนี่เฮ็ดหมกหมกเดียวก็อิ่มเลยเด้
เออ เฮ็ดหมกหน่อไม้ ใส่กับอันนี้ใบอีญ้อแล้วใส่
หมกใส่ไก่บ่
ใส่มะพร้าวใส่ไก่ก็ได้หมูสามชั้นก็ได้อร่อยแซ่บเวอร์ ได้ยินบ่พี่น้องได้ยินเสียงบ่
นี่เห็นบ่อู้ ใหม่ๆสดๆเลย
เพิ่นน่ะโอ้ยใหม่ๆสดๆน่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดให้คนกรุงเทพกินค่ะ บัดนี้ตลกบ้านนาเพิ่นได้มา เยี่ยมยามถามข่าวโอ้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 
โอ้เจ็บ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 
หัดให้สับหน่อไม้ค่ะ อยู่กรุงเทพเพิ่นบ่เคยสับหน่อไม้ มื้อนี้ก็เลยพาเรามาลองสับหน่อไม้เบิ่งหน่อไม้ป่า อะไรในกอไผ่ว่าซั่นมีแต่หน่อล่ะค่ะ <laughs> เอาล่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อัปเดตส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวก็สิได้ไปอีกหม้องใหม่ สวัสดีค่ะ